สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไป LiveStream ให้งานแม่ค้าขายของออนไลน์ งานวันนี้จะเป็นการไลฟ์สองกล้องนะครับ อยู่ใกล้ๆแถวๆที่ผมอยู่นะครับคือแถวรามอินทราอุปกรณ์ที่เอาไปใช้วันนี้ก็คือจะใช้ในวันพรุ่งนี้ วันนี้เป็นวันดูหน้างาน แต่ผมคิดว่าถ้าใช้วันพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไปเตรียมไว้ก่อนก็คือ เอาไปโยนไว้นู่นเลย ผมขี้เกียจขนหลายรอบนะครับ ช่วงนี้งานในสตูมันมีเยอะน้องก็เลยไปออกงานอีกงานหนึ่งน้องๆไป เคลียร์งานประชุมออนไลน์กันหมดแล้ว แล้วก็ผมก็เหลือแต่ผม กลับมาทำงานคนเดียวอีกแล้ว คือไปช่วยเซตระบบไป LiveStream ให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ บางคนก็คือเซตระบบแล้วก็ใช้ทีมงานของเขาแล้วทำไปเลย แต่ว่ารอบนี้จะเป็นการจ้างผมเนี่ยไปไลฟ์ให้อ่าก็คือใช้อุปกรณ์ทั้งหมดของผมไปเลยนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดอยู่ในกระเป๋านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยไปว่ากันหน้างานขี้เกียจแกะละ เดี๋ยวเรียกรถก่อน ตอนนี้ขึ้นรถแล้วครับ แล้วก็ ของ ไอ้กระเป๋าไฟนี่มันจะวางยากสักนิดหนึ่งก็เลยต้องเอาไว้ข้างหน้าประจำเพราะว่า เรียก เอส ยู วี ยากมาก แล้วก็อุปกรณ์อื่นก็คือวางไว้ข้างๆพอนั่งในรถมันก็จะเบียดๆประมาณนี้ครับผมก็มานั่งข้างหลัง
หกสิบเจ็ดแยกหกและเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยรามอินทราหกสิบเจ็ดแยกหก
อ่ะนี่คือห้องที่จะทำการไลฟ์ background ก็คือยิงไปทางสีม่วงๆตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไลฟ์ตอนกี่โมงครับ
หนึ่งทุ่ม
ไลฟ์ตอนหนึ่งทุ่มโอเคแสดงว่าแสงตรงนี้ไม่น่ามีแล้วมีสินค้ามาเป็นตัวอย่างไหมครับโต๊ะ
มี มีเออแล้ว
โต๊ะที่ใช้ไลฟ์
ค่ะ
หรือว่ายืน
เออนั่งอ่านั่งค่ะจะมีโต๊ะวางสินค้าแล้วก็จะมีสินค้าอยู่ข้าง
งั้นนั้นเดี๋ยวขอโต๊ะกับเก้าอี้หรือว่าแล้วก็ตัวอย่างสินค้าหน่อยครับ
ๆได้ค่ะ
แล้วก็ผมจะต้องวางคอมพิวเตอร์อยู่บนโต๊ะสักโต๊ะหนึ่งมีขอโต๊ะอีกหนึ่งตัว
โต๊ะเลย ได้ค่ะ
อ่าโต๊ะกับเก้าอี้หนึ่งตัวแล้วก็ไฟที่พื้นที่คือใช้ได้หมดใช่ไหมครับ
ปลั๊กใช่ไหมคะใช้ได้หมดเลยค่ะ
ปลั๊กปลั๊ก โอเคได้ครับ อินเทอร์เน็ตล่ะครับเป็นอะไร Wi-Fi
เป็น Wi-Fi
แล้วระหว่างที่ไลฟ์นี่จะมีคนอื่นใช้ไหมครับ
จะมีแอดมินนะคะ
มีแค่มินใช้ใช่ไหมไม่ได้แชร์เดี๋ยวคงต้องลองดูแหละถ้าแชร์ไม่เยอะก็โอเคสรุปว่าเดี๋ยวเราจะไลฟ์ขายพวกอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินเครื่องสำอางอันนี้ไม่แน่ใจยังไม่เห็นสินค้านะครับเดี๋ยวจะลองตั้งให้ดูแบบหนึ่งกล้องก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดูว่าจะตัดสลับสองกล้องไหมคือเอาจริงวันนี้บรีฟผมยังยังไม่ชัวร์เพราะเขาขอลองก่อนนะครับพี่เขาขอลองก่อน
ใช่ แอดมิน
ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวแกะอุปกรณ์แล้วก็ประกอบกันเลย เทสสวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่
สวัสดีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สวัสดีค่ะ อ่า
ห้องข้างล่างเป็นสีม่วง แล้วก็กล่องสินค้าเป็นสีม่วงด้วย ก็เลยเกิน เดี๋ยวจะลองย้ายไปข้างบนที่เป็น background สีดำดูนะครับ ไม่งั้นมันจะกลืนไป เออ มันจะกลายเป็นแบบนี้ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวย้าย เปลี่ยนเป็น background สีดำ ดีที่มันไม่ได้ดำซะทีเดียวมันออกปูนปูนเทากลาง ไอ้ไฟสีเหลืองตรงนี้ปิดได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
มันมีสองอย่าง ถ้าไม่ปิดก็ต้องยิงอัดเข้ากำแพง ปิดก่อนก็ได้ครับ อันนี้คือชั้นสี่ ครับผมลงไปเอาของมาอีกนิดนึง ตึกมีสี่ชั้น หกชั้น กระเป๋า เอาใบนี้ขึ้นไปกับ ผมโยนเข้าไปก่อน แล้วก็ปิด เอาไปแค่นี้ก่อนก็ได้ครับ ปลั๊กไฟไม่ต้องเพราะว่ามีเหลือเฟือแล้ว สะดุด มีลิฟต์ด้วยสุดยอดเลย
พี่คะมันมันไปทั้งแถบพี่ระวังค่ะพี่ มันไปทั้งแถบเลย
อ๋อ งั้นคงต้องเปิดอะครับ แล้วก็อาจจะต้องยิงเข้ากำแพงเอา
โอเค
แต่แต่มันถอดได้นะไอ้แบบเนี้ย แต่ไอ้ไฟนั้นมันเป็นแบบถอดได้ ผมเคยไปหลายบ้านละอืมมันเหมือนหมุนตอนล็อกแล้วก็ถอด แต่ว่าอันนี้หมุนเข้ากำแพงไปก่อนแล้วกันครับ
อ๋อ โอเค
อ่ะหมุนไปแบบนั้นก่อน ถึงมันจะทำให้แสงสีกำแพงดูแปลกๆ <laughs> อืม
เฉือนเนื้อเลย
ประมาณนั้น หักหักไปอีกหน่อยได้ไหมครับ หักไปอีกหน่อย
ต้องให้เขาทำเป็นทางอยู่อะทาง
ลงไปอีกนะอ่านั่นแหละ โอเค
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาพบกับนูเซรา Secret Box ค่ะ ที่ทุกคน ซี เอฟ ไป อ่า ได้ไหมคะ
พอย้ายมาข้างบนก็เซตเป็นแบบเดิมนะครับ ไฟสี่เสา เพราะต้องการให้แสงข้างหน้าเนี้ยมันลงที่แบบมากที่สุด ก็จะใช้เป็น softbox แบบ เค ดี ยิงเข้าไปเลย แล้วก็จะมีไฟ backlight สองดวง ไฟ backlight สองดวงอันนี้เอาไว้ยิงเป็น rim light นะครับ ไอตัวเนี้ยไฟแรงแสงดีมาก เอส แอล ห้าร้อย Nicefoto ไม่แพง แล้วก็ขาที่เขาแถมมาให้ก็สูงในเขาเรียกว่าความสูงพอดีพอดีที่จะยืนหรือจะนั่งนะครับสองดวง สองดวงข้างหน้าก็อยู่ตรงนี้ เวลาถ่ายออกมา อยู่ในกล้องมันก็จะ ใสๆประมาณนี้นะครับ แต่นี่ยังเป็นตอนกลางวันอยู่ ถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยไอ้ background อาจจะดำลงนิดนึง แต่มันก็จะช่วยให้ไอ้แสงสีเหลืองข้างหลังอ่ะมันเด่นขึ้น อ่า แล้วก็ตัวแบบก็จะเด่นขึ้นด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นตอนกลางคืนนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้มันเป็นวันที่ดูหน้างาน วันจริงวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะเอาจอ อ่า เอาจอมอนิเตอร์แนวตั้งเนี่ยมาตั้งให้พี่เขาดูตัวเอง ส่วนกล้องที่สองนี่อาจจะไม่ได้ใช้ถ่าย แต่ว่าเดี๋ยวเอา standby ไว้ก่อน อาจจะตั้งถ่ายทำแหละ ผมก็นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามพี่เขานะครับ ชั้นบนเพิ่งทำใหม่ มีเราเตอร์ Wi-Fi อยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ test speed แล้วแรงมาก ได้น่าจะประมาณ ห้าร้อยสี่สิบแปด เมก ดาวน์โหลด อัพโหลด สองร้อยแปดสิบห้า เมกครับ ส่วนกล้องรอบนี้เอาไอตัวนี่ อาร์ หก มาใช้กับ B-Link เก้าร้อย ประมาณนั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกที ซ้ำอีกรอบหนึ่งมาล่วงหน้าสักประมาณชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวของบางส่วนทิ้งไว้นี่ครับ เริ่มประมาณสองทุ่ม วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ เสร็จง่ายๆ อ่ะวันนี้มีน้องมาช่วยขนของแล้ว แต่กระเป๋าที่เอากลับมาก็มีแค่สองใบนะครับ เดี๋ยวไปหน้างานกัน แต่วันนี้ผมอยู่กับเน็กแค่สองคน เดี๋ยวน้องหินไปส่ง เพราะเรียกรถ ขนของนี่ยากมาก ได้รถคันเล็กแล้วยังเหนื่อย ลืมไปว่าวันที่ผมไปอ่ะ ตอนประมาณบ่ายโมง แต่ตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณหกโมงเย็น รถติดชิบหาย รถ ออกไม่ได้เลย ลืมคำนวณเวลารถติดไป ตายห่าละ จากที่คิดว่าสักประมาณสิบห้านาทีถึง โอ้กลัวจะกลายเป็นสี่สิบห้านาที เฮ้ย แต่ไม่เป็นไร มีเวลาอยู่ เพราะว่าพี่เขาสตาร์ทสองทุ่มหมดไลฟ์ลิฟต์ มีลิฟต์ ลิฟต์สำหรับห้าคน เต็มแล้ว เขาบอกว่ายืนได้ห้าคน สองคนก็เต็มแล้ว นี่อ่ะมีลิฟต์อยู่ในตึกด้วยอ่ะ ขนของโคตรสบาย แต่เมื่อวานพี่เดินขึ้น ครับ โอ้เห็นไวมาก
ไม่มีอะไรต้องทำจริงด้วย
อ่ะป่ะวางคอมเปิดคอม นี่ มีพรมไว้ซับเสียงเรียบร้อย แล้วก็มีกล่องไว้ช่วยซับเสียงนิดหน่อย อ่ะเสียงกล้องลดไปบ้างไหมเนี่ย อ่ะคอมอยู่นี่ครับ เอาเลยครับ ประกอบร่างครับ นี่พรมพรมปูพรมแล้วเสียงกล้องก็ลดลงไปเยอะฮะ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเปิดไฟกัน
ยาวเลย
ปึ๊บ อืม ชวิงโอเคสว่างแล้ว ล่วง เปิด ปึ๊บ โอเคสว่างแล้ว ไฟไฟข้างหน้า ตัว Nicefoto เอช ซี พัน เอส บี Mark ทรี นะครับ โชว์ เปิด อ่ะสว่างแล้ว อีกดวงหนึ่ง เปิดครับ เรียบร้อย โอเคสว่างใสเคลียร์ คอมตั้งตรงนี้ต่อสายแลนเรียบร้อย
อัปเดต
โอ บี เอส มีอัปเดตอ่ะอัปเดตไป
อัปเดตของ
กล้องเหรอ โอเคกล้องอยู่นี่ ปลั๊กที่พื้นเนี่ยโดนพรมทับไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เอาจอมอนิเตอร์มาจอที่มันหมุนแนวตั้งได้มานี่จอนี้
จอไม่บอกยี่ห้อนะ
อ่าหมุนแนวตั้งได้ไม่รู้ยี่ห้ออะไร เอ็ม พี สองสี่สอง พี ครับไปหาซื้อกันได้แต่ว่าเราจะไม่ตั้งตรงนี้ เราจะเอาเก้าอี้สีแดง นี่เราจะมาตั้งไว้ข้างๆตรงนี้ เอาจอมาวางไว้ข้างๆหน่อย นั่นแหละครับ อ่าแล้วก็ ไป อาร์ หก อ่ะต่อ ดี ซี Coupler ดี ซี Coupler นะครับใช้แบตเตอรี่ ตัว ดี ซี เนี่ยเดียวกับ แปดสิบ ดี เลยนะครับ แอล พี อี หก ใส่เข้าไปเลย
ออกมาก่อน
ใส่เข้าไปปุ๊บเรียบร้อย
เปิด
อ่า ไป ใช้กับเลนส์ยี่สิบสี่ ร้อยห้านะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการละลายหลังมากเราก็จะได้ซูมเข้าซูมออกได้ง่ายใช้ระยะห้าสิบอ่าแต่เดี๋ยวจะเราจะลองเปลี่ยนไปเลนส์ห้าสิบ หนึ่งจุดแปดให้พี่เขาลอง อันนี้ประกอบให้เสร็จก่อน เสียบ ปั๊บเปิดกล้องเอาหกครับเอาติดอ่า ติดจบสวยงาม ทีนี้จอขอสาย เอช ดี เอ็ม ไอ หน่อย มีหนึ่งเมตรกับสิบห้าเมตร นั่นน่าจะสิบเมตรเอาสิบเมตรมาก็ได้อย่าให้สายมันลอยเลย เออ
ใช้สายสิบเมตรนะเพื่อความปลอดภัย
อ่ะ Legion เสียบเข้าไปข้างหลัง Legion นี่พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อจอนี่เยอะมากนะครับปึ๊บก็ต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าไป ที่เครื่องนี้ ปึ๊บ นั่นแหละครับ สวยงามนี่เห็นตัวเองแล้ว
แล้วก็ตอนนี้มันเอียงอยู่เห็นเอามาหักให้ลงตรง เก้าสิบ องศา ที่หัวบอล ไฟในห้องโดยรวมนะครับ ก็สวยงามสี่ไฟล้อม มีตัว เอส แอล ห้าร้อย เป็นยิง backlight เพื่อให้สะดวกต่อการไลฟ์เราใช้ไมค์ไร้สาย ไมค์ที่มีคุณภาพแล้วก็ไมค์ไร้สายเนี่ย เดี๋ยวเราใช้ตัวล่าสุดของ Saramonic เลย ก็คือตัวนี้ครับ Blink เก้าร้อย อ่า มีตัว อาร์ เอ็กซ์ กับ ที เอ็กซ์ ตัว อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยคือตัว receiver เราจะไปติดกับกล้องนะครับ ส่วนตัว ที เอ็กซ์ เนี่ยเดี๋ยวติดกับมนุษย์ อ่า มีสองอันนะครับ เผื่อจะพูดคุยกันสองคน อ่ะ นี่ เอาอันนี้เปิด มีสายแจ็ค สามจุดห้า มิล ที อาร์ เอส มาหนึ่งเส้นนะครับ เอาไปเสียบที่หัวกล้อง อ่า แล้วก็ต่อสายแจ็คเข้าไปที่พอร์ต out ปึ๊บ แล้วก็เสียบเข้าที่พอร์ตไมค์ของกล้องครับ เรียบร้อย เปิดไมค์ อืม แต่ทีนี้ไอ้ตัวนี้มันเป็น อ่า เร่งระดับมาสักประมาณ สามทับหก ก็ได้ จริงๆ อย่าให้เกิน ห้าทับหก นะครับ แล้วก็ไปติดไว้กับมนุษย์ แล้วก็เรามาดูครับ เห็นไหม กราฟเสียงเด้งๆแบบนี้ก็คือเสียงเข้านะครับ ทีนี้ลองมาดูในโปรแกรม โอ บี เอส เสียงเด้งไหม test test สวัสดีครับ เสียงเด้งนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเสียงเด้งนี่คือเสียงเข้านะครับ เรียบร้อย เพราะว่าเสียงเนี่ยก็คือเอาจากกล่อง video capture ของ Advanced Photo System ตัวนี้เลยนะครับ ตัวเดียว แล้วถ้าเกิดว่าไมค์ตัวนี้แบตหมด เรามีกล่องชาร์จ อ่า แล้วก็มีสองตัวด้วย มีสองตัวด้วย พอไลฟ์ปุ๊บเราก็จะทำให้ได้เสียงที่ดีนะครับ จัดไฟแบบนี้ครับง่ายๆ อันนี้ Nicefoto ตัว เอช ซี พัน เอส บี ชุด เอส บี Mark ทรี อ่า แล้วก็มีทั้งหมดสองฝั่งซ้ายขวา ยิงอัดหน้าเข้าไปใช้ softbox เค ดี แล้วก็ตัวข้างหลังเป็น Nicefoto ตัว เอส แอล ห้าร้อย อ่า เป็นแบบนี้ เป็นแผงไฟ Panel แอล อี ดี ตั้งขาตามธรรมดาปกตินะครับ แล้วก็ต่อไฟตรงเข้าที่ปลั๊ก ตัวนี้ก็ด้วย พูดง่ายๆก็คือมี Panel แอล อี ดี เนี่ยยิงหลังสองตัว ส่วนข้างหน้าเนี่ยเป็น softbox ของ Nicefoto สองอัน ทีนี้ภาพตอนแรกเนี่ยจะเป็นแบบนี้ แบบนี้เลย มืดๆ <laughs> เพราะว่าอันนี้จัดไฟเตรียมแสงนะครับ แล้วทีนี้ผมก็เปิดให้หมด นี่คือภาพ before ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ น่ากลัวมาก <laughs> กล้องที่ใช้นะครับเป็น Canon อาร์ หก นะครับ วันนี้ใช้ อาร์ หก กับไมค์ของ Saramonic แล้วก็ไล่เปิดทีละอัน เปิดอันที่หนึ่งปุ๊บ อ่า พอเปิดอันแรกไป มันก็จะมีแสงอยู่ฝั่งเดียวนะครับ มันก็สว่างนั่นแหละ แต่ว่ามันยังไม่ใสไม่เคลียร์นะครับ เราต้องเปิดอีกฝั่งหนึ่ง เปิดง่ายๆครับ เวลาใช้ก็คือกดเปิดครับ แล้วก็สามารถ dimming ไฟได้ ซึ่งปกติผมหมุนไปที่สุดอยู่แล้วนะครับ สว่างใสเคลียร์ขึ้นมาเยอะ แต่ว่าข้างหลังมันอยู่ๆจมๆไปสักนิดนึงนะครับ ก็คือผมเนี่ย เป็นสีดำขอบจมไปเลย งั้นเดี๋ยวผมจะเพิ่มแสง rim light ที่ขอบ ในการเปิดอีไฟสองดวงนี้ ไฟ panel แอล อี ดี แบบแรงๆปึ๊บ ดวงที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ดวงที่สองโป๊ะ อ่า แต่ว่ามันยังอยู่ไกลไปนิดนึง เดี๋ยวผมขยับเข้าไป อ่า อยู่ใกล้กล้องหน่อย โอเค ฮึบ อืม อ่ะ ทีนี้ไปดูภาพ อ่า เห็นไหม มันก็จะมีแสงที่ rim light ที่ขอบผม ออกมา แล้วก็ที่ขอบของเสื้อผ้าด้วยนะครับ พอเอาไฟสี่ดวงล้อมปุ๊บแสงสว่างมันก็เลยจะทำให้มันนวลไปทั้งหมด เวลาหยิบสินค้าอะไรขึ้นมา มันก็จะสว่างทุกด้าน แล้วไอ้ rim light เนี่ย ก็ช่วยให้แสงที่ขอบเนี่ยมันชัดทำให้แบบเนี่ยมันหลุดออกมาจาก background แบบก็จะเด่นขึ้นนะครับ ผมไม่รู้ว่าทฤษฎี Three Point Lighting มาจากไหนนะครับ แต่ผมไม่ใช้ครับผมใช้ สี่ Point Lighting จริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกครับ มันก็ไม่เชิงเป็นทฤษฎีอะไร มันก็แค่รู้ว่าแสงมันทำงานยังไง แล้วก็เติมในส่วนที่มันขาดแค่นั้นเองนะครับ อ่ะ ชุดเล็กๆแค่นี้ก็สามารถทำสตูดิโอแบบภาพสวยๆได้แบบนี้ อืม อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาลองดูภาพจากกล้อง อาร์ หก เอาไปไลฟ์กัน setting หน้างานเป็นแบบนี้ครับ ก็คือจัดแสงให้เรียบร้อย ไฟล้อมสี่ดวง ทุกด้านแสงสว่างสวยงาม กล้อง อาร์ หก ติดกับเลนส์ ยี่สิบสี่ ร้อยห้า นะครับ จริงๆ เดี๋ยวอาจจะลองเปลี่ยนไปเลนส์ ห้าสิบ มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด ดู ต่อสาย Micro เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ หัวเป็น Micro เอช ดี เอ็ม ไอ นะ แล้วก็ไอตัวนี้มันเป็นสายแปลง แล้วต่อเข้ามาที่ Card Capture ของ Advanced Photo System แล้วก็เข้าคอมพิวเตอร์ ภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ โอ้อย่างสวยเลย ผมต่อไฟตรงนะครับ โดยใช้สาย ดี ซี Coupler นะครับ นี่ ทำให้แบตเตอรี่ตอนนี้ก็คืออยู่ได้ยาวๆ ไม่มีวันหมดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนไปเลนส์ห้าสิบดู ภาพจะเป็นยังไง แต่จริงข้างหลังมันไม่มีอะไรให้ละลายอยู่แล้ว อาจจะไปใช้เลนส์เดิมก็ได้ แต่เดี๋ยวลองก่อน จวิง เรียบร้อย ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ จัดไป ผมก็ปรับจาก เอฟ สี่ นะครับ ลดลงไปเหลือ หนึ่งจุดแปด นะครับ สว่างนะครับ ลด ไอ เอส โอ ลง เหลือ ร้อยหนึ่ง นะครับ speed shutter ร้อยยี่สิบห้า ก็ได้ ร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบห้า แล้วกัน อ่ะ ก็สวย แต่ก็ ฉากหลังมันไม่มีอะไรแล้ว เออ แต่ว่าถ้ายื่นของเข้าออกอ่ะ มันจะละลายชัดนะครับ คุณแพรวอาจจะชอบ เดี๋ยวลองเอาให้ดูแล้วกันนะ อ่า ดูดิ เออ ไว ตามนั้น ภาพรวมที่ไลฟ์วันนี้ก็ประมาณนี้ Setup ทั้งหมดหมดแล้วนะครับ คอมพิวเตอร์ที่เราใช้เครื่องนี้นะครับ ก็คือ Lenovo Legion อ่าเป็นตัว Legion ห้า ธรรมดานะ ไม่ใช่ Legion ห้า Pro ห้า Pro ไปออกอีกงาน ในขอดูสเปคหน่อยสิ ตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ นี่คือ Ryzen เจ็ด แล้วก็เป็นการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ น่าจะตัว สามศูนย์หกศูนย์ มั้ง Ryzen เจ็ด ห้าพันแปดร้อย เอช นะครับ แปด core สิบหก thread ตัวการ์ดจอเป็น สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti เออ ไม่ใช่ สามศูนย์หกศูนย์ ตัว Ti ธรรมดา แรงแล้ว แรม สิบหก กิกนะครับ ไลฟ์ออกไป สอง ช่องทาง ภาพรวมอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็สรุปนะครับ ขาตั้งกล้อง Manfrotto ใช้ตัว Big Element เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเดี๋ยวบางครั้งเดี๋ยวยืนเดี๋ยวนั่ง เอาตัวสูงสุดมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหดย่อเอา อ่า แล้วก็เวลาแบบยืนเนี่ยมันจะได้แบบปรับให้สูงได้ แต่ถ้ารู้แน่ชัดแล้วว่าแบบนั่งอ่ะเอา small มาก็ได้นะครับ กล้องเป็น Canon อาร์ หก ไฟ Nicefoto ตัว เอช สี่ พัน SB นะครับ จริงๆก็เป็นชุด Beauty Set นั่นแหละ แต่ว่าอันนี้เป็น Mark ทรี แต่ว่ารอบนี้เติมไอตัวไฟข้างหลัง สอง ดวงเข้าไป ก็คือตัว Nicefoto เอส แอล ห้าร้อย นะครับ ยิงมาเลยนอกเฟรมจะได้เกิด rim light สวยๆ Card Capture เป็นของกล่อง Advanced Photo System เหมือนเดิมของดี รับภาพจาก เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ จากกล้องนะครับ ที่แปลงสายเป็นไมโครเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาต่อ ยู เอส บี เข้าที่คอมพิวเตอร์ ภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลย สวย สภาพห้องนะครับ ก็คือคอมเมนต์ไปเมื่อวานวันนี้จัดการแก้ไขเรียบร้อย ก็คือเสียงมันก้อง ก็จัดการให้ปูพรมพรึบเลยนะครับ พรึบเลย ก็ค่อนข้างช่วยลดไปได้เยอะนะครับ แล้วก็มีกล่องลังมาวางไว้ตรงนี้ก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งครับ จริงๆอยากจะตีให้มันสูงแล้วก็เว้นว่างๆแล้วก็ตีให้มันสูง ให้มันเต็มตรงนี้ไปต้องหน่อย <laughs> ไม่ต้องติดกันขนาดนี้ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไร จริงๆมีเพิ่มเติมนะเออมี Stream Deck ด้วยนี่ เอา Elgato Stream Deck มานะครับมาเพิ่ม Sound Effect นิดหน่อยให้ทางลูกค้าก็คือต่อ ยู เอส บี โดยตรงเลยครับเนี่ย ยู เอส บี แต่ว่าสาย Stream Deck มันสั้นนะครับ ก็เลยต่อสาย ยู เอส บี Extension มา อ่า สายยาวของ Ugreen เนี่ยต่อมาเพิ่มความยาวมาให้กดเอฟเฟกต์นะครับ อืม กดกดกด ริง จริงๆเสียงก็คือออกลำโพงเครื่องนู้นนะครับ อืม อ่ะ ประมาณนั้น อ้าว แต่อย่างนี้เราต้อง เราก็ต้องไม่มอนิเตอร์เสียงถูกไหม ไม่อย่างนั้นเสียงมันออก
ใช่ ใช่เปิดดูไลฟ์เอา
โอเคเปิดดูในไลฟ์เอา อ่ะ ทีนี้ก็คือเดี๋ยวไปดูตอนไลฟ์จริงครับ
สวัสดีค่ะ คุณแพรวันนี้สวยมาก คุณดีมสวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะคะ สวัสดีลูกเพจทุกคนด้วยค่ะ ทุกคนตบมือ แล้วก็เสียงตบมือก่อน สวัสดีค่ะคุณเมย์คุณเมย์บอกพี่แพรวสวยมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คนเลยค่ะ วันนี้เห็นไหมว่าเป็นวันพิเศษ และแพรวก็มาในแบบว่าพิเศษมากๆ และสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแพรวก็คือพิเศษมากๆสำหรับลูกค้านูเซราทุกคนเลยค่ะ ปรบมืออีกหนึ่งครั้ง เป็นไง วันนี้เรามาในธีมแบบเหมือนรีซ่าไหม
เหมือนมาก
เราติดเพจมาเลยนะ เพื่อมาเจอลูกค้าของนูเซราแล้วก็ลูกเพจของแพลวทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณจอย สวัสดีค่ะคุณลุจิวีนะคะ สวัสดีคุณหมีแพนด้า สวัสดีค่ะคุณเจน สวยมากค่ะ ตั้งใจฟังข่าวดีนะคะสำหรับใครที่ ซี เอฟ นะคะ ตัวนูเซรา Secret Box ไป ใครที่ ซี เอฟ นูเซรา Secret Box ไปนะคะ ข่าวดีก็คือหนึ่งเลยจะได้นะคะ จะได้ตัวสูตรใหม่ของนูเซราไปเลยนะคะ นี่คือได้ไปเลยค่ะ นี่นะคะคือบอกว่าตัวนี้ไม่ได้มีจำหน่าย แต่เรามีแถมให้สำหรับลูกค้าที่ ซี เอฟ นูเซรา Secret Box เท่านั้นอ่ะก่อนอื่นเลยหลายคนถามมาเยอะมากว่าสูตรใหม่เนี้ยมันคืออะไรยังไง สูตรนี้นะคะเป็นสูตรใหม่นะคะ คือตัวนี้เป็นตัวสูตร สูตรปกป้องผิว ทุกคนไม่ขำ <laughs> สูตรปกป้องผิวนะคะ ตัวนี้จะช่วยป้องกันแสงแดดรังสี ยู วี
อ่ะ ไลฟ์เสร็จแล้ว สนุกสนานกันมาก ขายดีกันมาก กล่องละ สองพันเก้าร้อย ขายไป ห้าร้อย กว่ากล่องแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวเก็บของละ สุดท้ายนะครับที่อยากจะบอกก็คืออินเทอร์เน็ตนะครับ ผมต่อสายแลนนะเนี่ยต่อสายแลนเห็นไหมนี่สายแลน แล้วก็สายแลนเนี่ยก็คือลากออกมาจาก ตัวนี้เลยครับ จากพื้นเลย ซึ่งเป็นระบบที่พี่เขาวางไว้อยู่แล้ว แค่นั้นถึงว่า Wi-Fi จะดีมากก็ตามนะ เพราะว่าเช็ค Wi-Fi ไว้ดีงาม โอเค แค่นั้นเอาออกใช้ยาวได้ไม่ดับนะครับ ไม่มีปัญหา ไมค์ไวเลสสัญญาณดีทุกอย่างดีหมด ตัว Stream Deck ที่กดก็ดีงามได้ใช้ประโยชน์ดีมาก เฉพาะเสียงติ้งดูสิ คุณแพรวสวยมาก อืม